สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีพี่ๆแฟนเพจนะคะ ฟอร์ด สิริทุกท่านนะคะ วันนี้สิจะพามาอัปเดตรถแต่งคุณปาร์คนะคะที่จะส่งพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ กับรุ่น รถครอบครัว เอเวอเรสต์นะคะ TITANIUM สี่คูณสี่ นั่นเองนะ เฉพาะราคาตัวรถเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ถ้าสีขาวมุกเนี่ยจะเพิ่มนะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะ แต่คันนี้คุณปาร์คสั่งแต่งเพิ่มนะคะ ด้วยการโหลดช่วงล่างนะคะ แล้วก็มี custom จานเบรกที่สำคัญ wrap สีด้วยนะคะ เป็นสีด้านหลังเลยนะคะ สี Ultra Grey นะคะ เอ จี เอ็ม นั่นเองนะ เดี๋ยวสิจะพาพี่ๆทุกท่านนะ พามาชมนะคะ รถของคุณปาร์คกันนะคะ ว่ารถของคุณปาร์คเนี่ยมีแต่งอะไรไปบ้าง มีใส่ไฟด้วยนะ มีไฟ ด้านหน้านะคะ เดี๋ยวสิจะพาไปดูนะ ยังแต่งไม่เสร็จเลยแต่ส่งพรุ่งนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ กลับกล้องก่อน ไป นี่อยู่ในโรงแต่งนะคะ โชว์รูมฟอร์ดพระนครนะคะ สาขาเกษตรนวมินทร์นั่นเองนะคะ และรถที่อยู่ด้านหน้าพี่ๆนะคะ ตัวนี้นี่สิย่อให้ดูนะคะ แต่งสวยมากนะ เรียกว่าทรงเศรษฐีเลยนะคะ เพราะอะไรนะ ชุดแต่งเนี่ยเน้นทุกจุดนะ ด้วยการแรปสีนะคะ เปลี่ยนสีตัวรถทั้งคันเนี่ยเป็นสี Ultra Grey นะคะ สีเนื้อมันจะออกเป็น matte สีเทา นะคะ ตัวนี้มีเบรก สีเขียวด้วยนะคะ เบรกเดียวกับที่พี่โกวิทสั่งมาเลยนะคะ ปั๊มเบรกสีเขียวนะ แต่คันนี้ใส่ เบรก สิบเก้า แซด นั่นเองนะ แล้วก็ใส่ล้อเวกด้วยนะคะ โหลดช่วงล่างลงไป สอง นิ้วนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูนะคะว่าคันนี้เนี่ยมีตกแต่งอะไรไปบ้างนั่นเองนะคะ ด้วยตัวของกระจังหน้าสีรถพี่ๆเห็นแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวกระจังหน้าเนี่ยใส่เป็นกระจังหน้าที่เป็นกระจังหน้าแต่งนะคะ คงคอนเซปต์นะ เอาคอนเซปต์ของรถที่เป็น Stormtrak นั่นเองนะ เพราะว่ารถที่เป็น Stormtrak เนี่ยมีไฟ off lamp ซ้ายขวาฝั่งละสามดวงนะคะ ตัวนี้เป็นไฟอ่อนนั่นเองนะ ตัวหนังสือ Ford เอฟ โอ ดี สีดำเงานะ ตัวแผงกระจังหน้าเนี่ยทำเป็นสีดำเงา นะคะ พี่ๆที่เข้ามาชมไลฟ์สดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ไลฟ์นี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็จะตัวกระจังหน้ามีไฟ mini light แต่ไฟ mini light เนี่ยเป็นแบบเต็มช่องนะคะ เลือกได้นะ จะเอาเป็นสี แอล อี ดี สีขาวนะคะ หรือสีส้มก็สามารถเลือกได้ ส่วนฝากระโปรงด้านหน้าเนี่ยติดอะคริลิกเพิ่มนะคะ คำว่า เอเวอเรสต์ สีดำนะคะ ให้ดูสีนะที่ทำการ wrap มานะ เนี่ย เนื้อมันจะเป็นเนื้อ matte นะคะ Ultra Grey นะคะ AMG นั่นเองนะ ด้วยตัวสีเนี่ยทำให้รถเนี่ยมันดูพรีเมียมมากขึ้นนะคะ สวยงามมากขึ้นนั่นเองนะ ส่วนออปชันตัวรถเนี่ยที่สิบอกเนี่ยคือไม่ต้องพูดถึงเลยนะ ขับสี่เนี่ยมันได้ในส่วนของเรื่องความท็อปของออปชันมาให้อยู่แล้วนะ กล้องรอบคัน เซ็นเซอร์รอบคัน ระบบช่วยเหลือการขับขี่นะ ไฟหน้า เป็นไฟหน้า Bi-Matrix แอล อี ดี นะ เห็นไฟไฟไฟหน้าแบบนี้ มันสามารถปรับรัศมีองศาของไฟได้นะคะ มีการกระจายแสงรวมแสงของไฟได้นะ เวลาขับกลางคืนเนี่ย รถด้านหน้าไม่มีขับสวนเข้ามา มันเปิดไฟสูงให้อัตโนมัติเลยค่ะ พอมีรถด้านหน้าขับมาระยะรัศมีที่ เจ็ดร้อย เมตร มัน drop เป็นไฟปกติให้ และรัศมีของการกระจายแสง เก้าสิบ องศามันมีมาให้ด้วยนะ เพื่ออะไร เวลาขับรถขึ้นเขานะ เลี้ยวโค้งเลี้ยวไหลทางมืดๆนะ อันตราย ตัวนี้มันช่วยเพิ่มแสงลดปัญหาการเกิดอุบัติเหตุนั่นเอง ที่สำคัญนะ คันนี้เป็นเอเวอเรสต์นะ พูดถึงเรื่องระบบความปลอดภัยเนี่ยชั้นหนึ่งเลยนะคะ ทั้งช่วงล่างระบบการขับขี่ด้วยนะคะ มีตั้งความเร็วล็อกความเร็วรักษาระยะห่างและช่วยเบรกเนี่ยมีให้ด้วย รถคันหน้านะ เบรก รถเราเบรกนะ ตั้งได้ระยะเนี่ยมันเบรกให้เราเลย รถคันหน้าเคลื่อนตัว รถเราก็เคลื่อนตัวตามรถด้านหน้าไปให้ด้วยแต่ความสวยเนี่ยที่มันสวยมากขึ้นคือชุดแต่งคันนี้นั่นเอง เรียกว่าแต่งเนี่ยเต็มระบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะคะ ทั้งสีรถนะ เรียกว่าสีเนี่ยมันไฮมากนะ ส่วนรถของพี่โกวิทเนี่ยสั่งแรปมาเป็นสีพอร์ตสวยมาก เดี๋ยว เดี๋ยวจะเป็น เดี๋ยวรอผลไฟแนนซ์ผ่าน เดี๋ยวรอเบิกรถแต่ง เดี๋ยวจะมาอัปเดตรถพี่โกวิทให้ชมกันนะ คันนั้นก็สุดจริงนะ อีกหนึ่งคันเหมือนกันนะคะอ่ะ มาดูต่อ ข้อไฟหน้าใส่เป็นข้อไฟหน้าที่เป็นดำเงานะ ให้มัน match สีกันนะคะ ส่วนชุดแต่งเนี่ยเป็นชุดแต่ง Victor วี สอง นั่นเองค่ะ ทำสีด้วยนะ สีเดียวกับตัวรถที่แรปมา แล้วก็ตัดกับสีดำเงานั่นเองค่ะ นี่ มิติตัวรถไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ มันจะคมกว่าเดิมนะ และด้วยสีตัวรถที่เอามาตัดกับสี Ultra Grey เนี่ย มันทำให้ดู high มากขึ้น และพรีเมียมมากขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าไม่ติดเรื่อง budget นะสั่งแต่งแบบนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าช่วงล่างและล้อและเบรกมาดูกัน ช่วงล่างเนี่ยใส่เป็น Queen Series นะคะ มีเปลี่ยนสปริงด้วยนะ ปีกนกปรับองศานะคะ แล้วก็ตัวล้อใส่แม็กของเวกนะคะ ล้อเบาด้วยนะ ตัวนี้นะ ขนาดขอบ ยี่สิบ นะ ซีรีส์ยาง สองเจ็ดห้าทับห้า อาร์ ยี่สิบ ใส่เป็นยางหน้าดำ All Terrain อ่า เป็น อาร์ ที นะ ตัวนี้เป็นยาง rough terrain นั่นเองนะ ดอกมันจะหนากว่า All Terrain นะคะ ลุยได้ด้วยนะ ตัวนี้นะคะที่สำคัญมีการ custom นะคะในส่วนของตัวจานเบรกเพิ่มเข้ามานะ ตัว hub กลางเนี่ยทำเป็นสีดำปั๊มเบรกนะคะ ปั๊มเบรกสีเขียวหยอดฟอนต์อ่ะให้ดูอ่ะปั๊มเบรกสีเขียวหยอดฟอนต์สีดำ ขนาดจานเบรกเนี่ยเป็น สิบเก้า แซด นะคะ ตัวนี้จานเนี่ยมีการเซาะร่องของหน้าจานให้แล้ว เพื่อระบายความร้อนไม่ให้จานเนี่ยสะสมความร้อนนั่นเองบอกได้เลยว่าอัตราการตอบสนองในการเบรกดียิ่งขึ้นนะ เบรกกระชับกว่าเดิมนะ ที่สำคัญเนี่ยพอสรีระในการโหลดนะมันมีการโหลดลงมาเนี่ย ช่วงล่างพอมีการเปลี่ยนโช้คเข้าไปได้ถึงความนุ่มนวลในการขับขี่ด้วยนะ เพราะว่าโช้คที่เลือกให้กับลูกค้าเนี่ยตัวเนี้ยใส่แล้วมันทำให้การขับขี่เนี่ยมีความนุ่มนวลด้วย และเกาะถนนได้ดีด้วยสำคัญยางตัวนี้ก็ ขับขี่ดีลุยได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นยาง อาร์ ที นั่นเองนะ ส่วนฮับตรงกลางเนี่ยสามารถเลือกสีได้นะ ที่สีชี้ตรงนี้ค่ะ เป็นฮับตรงกลางข้างในนะดุมล้อนั่นเอง สามารถเลือกได้นะคะ ด้านในนะ เลือกทำสีได้แต่คันนี้เนี่ยสีที่เอามาแต่งเนี่ยสีดำเพราะฉะนั้นเนี่ยมัน match กันอยู่แล้ว ส่วนปั๊มเบรกสีเขียวตัวนี้นะคะ ปั๊มตัวนี้นะ ปั๊มตัวนี้เนี่ยเลือกสีได้นะคะ สีเหลืองสีเขียว สีแดง สีอะไรก็ได้สั่งมาได้เลยนะคะ แต่งให้ได้ทุกแบบนั่นเองนะคะ แล้วก็ wrap เนาะ ซึ่งรถคันที่เอามา wrap เนี่ยเป็นสีดำนั่นเองค่ะ และคันนี้เนี่ยมีการตกแต่งนะคะ ในส่วนของตัวไฟ Ambient Light นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นไฟ Ambient Light นะคะ ปรับสีได้ด้วยนะคะ ในห้องโดยสารนะ สามารถปรับแต่งตัวไฟสีได้นะคะ ถ้าเกิดว่าจะแต่งเพิ่ม step แบบนี้ก็สามารถแต่งได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ตัวนี้เป็นซันรูฟนั่นเองค่ะ ตัวนี้เลยเป็นกระจกนะ เป็นซันรูฟและ moonroof panoramic นั่นเองนะคะอ่ะมาดูด้านท้ายกันนะคะ เพราะว่าด้านท้ายเนี่ยมีการตกแต่งในส่วนของตัวไฟท้าย แอล อี ดี และไฟท้าย Cayenne นั่นเองนะ Cayenne ตรงไหนนี่เลยค่ะ คาดท้ายพร้อมกับตัวเอเวอเรสต์ที่มีไฟนั่นเองนะคะ ตัวนี้มีเอเวอเรสต์ตัวนี้มีไฟด้วยนะ และเป็นครอบไฟท้ายเข้าไปให้ในตัวเลยค่ะพี่ เห็นไหม texture มันจะต่างจากเดิมนะ ไฟท้ายเดิมจะหน้าตาแบบนี้ ตัวนี้เป็นไฟท้ายเดิมที่ใส่ครอบไฟท้ายเข้าไปนะคะ แต่พอตกแต่งเข้าไปเนี่ย มันจะมีมิติมากกว่าเดิมนะ ด้านข้างเห็นไหมคะ จะมีคล้ายๆเหมือน curve spoiler นั่นเองนะ แล้วก็ตัวเส้นคาดเส้นไฟท้ายสีแดงเวลาเบรกมันจะขึ้นเส้นแนวยาว แล้วก็ตัวเบรกตัวนี้จะขึ้นคำว่าเอเวอเรสต์ด้วยนะคะคำว่าเอเวอเรสต์เนี่ยจะเป็นไฟ ส่วนชุดแต่งด้านท้ายนะ เป็นวิกเตอร์นะคะ ตัวนี้ปลายท่อคู่และทำสีด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำตัดกับสี ultra grey นะ เดี๋ยวจะวนไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ให้พี่เนี่ยได้ดูในส่วนของตัวจานท้ายกันบ้าง ขนาดมันจะต่างกันนะคะ จานด้านหน้าเนี่ยขนาดมันจะใหญ่กว่าเนื่องจากว่าการทำงานของเบรกเนี่ยด้านหน้าจะทำงานมากกว่านั่นเองนะคะ ตัวปั๊มเบรกด้านท้ายจะจับอยู่ที่สี่ pot และมีตัวรองรับในการจับเบรกไฟฟ้าจุดนี้มีมาให้แล้วนะคะ ขนาดจานอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ นะคะ ตัวฮับกลางทำเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยตัวโช้คของเขาที่ทำการเปลี่ยนเข้าไปเนี่ยมีตัว sub tank ด้วยนะ เป็นกระบอก piggyback นั่นเองนะคะ ที่มันติดกับกระบอกโช้คนะคะ ตัวนี้ก็เรียกว่าสุดอีกหนึ่งคันนะ ถึงไม่ได้เปลี่ยนท่อนะคะ แต่สรีระของทรงรถเนี่ยสวยอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขับแบบนี้ก็หล่อเหมือนกันนะคะพี่ๆ เห็นไหมได้มิติของตัวรถที่สวยมากขึ้น ที่สำคัญสีนะคะ สีเนี่ยเลือกได้ตรงใจเลยนะคะ ว่าอยากได้สีอะไรนะคะ อยากได้สีอะไรเลือกได้เลย สีมีเพจสีให้เลือกนะ หรือ หรือรูปแบบนะใน ในสีรถที่เคยแต่งให้ลูกค้านั่นเองนะคะซึ่งคันนี้ก็ประมาณ สามสี่ คันที่แต่งมานะแล้วก็ ด้านหน้าจะมีเทา อุ้ยโทษนะคะพี่ขอโทษนะคะด้านหน้าเนี่ยจะมีสีเทาที่เป็นเทา ที่เขานิยมติดกันนะเนาะเทาแลมโบ อ่า นี่เลยค่ะ เห็นไหมเทาแลมโบยอดฮิตเลย จะแต่งแบบนี้นะคะแต่ว่าเมื่อวานที่คุยกับพี่โกวิทนะคะพี่โกวิทอยากได้สีที่มันอ่อนกว่านี้ก็คือสีพอร์ตเนาะสีนั้นมันจะดูสะอาดกว่านี้นะจะดูแบบ อีกอารมณ์หนึ่งเลยมันต่างกันสวยเหมือนกันนะคะตัวนี้มีการแรปไฟด้วยนะคะไฟหน้าสีชานั่นเองตัวนี้เป็นสติกเกอร์นะที่ทำกันแรปไฟหน้าเข้าไปใส่ข้อไฟหน้ากระจังหน้าเลนดอนชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ นี่เห็นไหมตัวนี้เป็น เอเวอเรสต์ Wildtrak นะคะ เนี่ยแล้วก็ช่วงล่างนะคะมีการโหลดใส่ชุดโหลดมาด้วยนะแต่ไม่ได้ custom เบรกนะ ตัวนี้นะคะไม่ได้ custom เบรกเข้าไป นะเนี่ยค่ะก็อยู่ที่พี่เลือกนะว่าอยากให้ รถพี่ออกมา step ไหนนะคะสไตล์ไหนนะคะก็สามารถเลือกแบบนะเลือกสไตล์กันได้นั่นเองนะคะส่วนคันนี้เป็นลูกค้าจากมาเลเซียนะคะเดินทางมาแต่งรถที่เรานั่นเองนะคะ ไป นี่เลย นะสี่อยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดนะคะพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นั่นเองนะคะเป็นโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่ง สี่ปีซ้อนแล้วนะคะไม่ต้องห่วงเลยนะคะเรื่องการแต่งรถนะคะการดูแลลูกค้านะคะ นี่และคันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคันคือเอเวอเรสต์เยอะมากนะคะที่นี่ขายเอเวอเรสต์ เยอะมากนะคะแล้วก็ส่วนเรื่องการตกแต่งเนี่ยมีหลาย step นะคะหลายแบบ ให้พี่ๆได้เลือกนะคะอยู่ที่พี่ๆจะเลือกแบบไหนมาใส่นะอย่างเช่นด้านหน้านะคะมีโปรโมชั่นในการแต่งให้พี่ด้วยนะ แต่งให้ฟรีนะคะถ้าพี่จะดาวก็ดาวตั้งแต่เริ่มต้นก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะพวกชุดแต่งแบบนี้เราแต่งให้กระจังหน้าชุดสเกิร์ตหน้าท้ายคิ้วล้อแม็กขอบยี่สิบพร้อมยางนะคะแล้วก็พวกชุดครอบรอบคันอันนี้เราใส่ให้นะคะหรือสนใจที่จะเป็นรับเป็นดอกเบี้ยพิเศษก็มีนะคะอยู่มันมีหลายแบบหลายสไตล์มากนะคะอยู่ที่พี่เลือกนั่นเอง นะคะ เนี่ยเอเวอเรสต์หมดเลยที่เห็นเนี่ยนะคะเอเวอเรสต์ทุกคันเลยนะสีดำสีเทานะคะ แล้วก็สีขาวนะคะตัวนี้ก็จะเป็นเอเวอเรสต์อีกหนึ่งคัน นะตัวนี้เนี่ยเป็นตัว TITANIUM สี่คูณสี่นะคะชุดแต่งเป็นวิกเตอร์ นะคะชุดแต่งวิกเตอร์ด้วยนะคะกระจังหน้าวิกเตอร์แม็กขอบยี่สิบเนาะตัวนี้จับเซตนะเป็นโปรโมชั่นแถมชุดแต่งให้กับลูกค้าได้นะคะเลือกได้นะจะเอาเป็นโปรโมชั่นที่เป็นโปรโมชั่นแถมชุดแต่งหรือโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษนะคะหรือจะต้องการแต่งที่เป็นทรงเซ็ตสุลต่านนะคะอันนี้เราแนะนำให้นะเพราะว่ามันมีหลาย step นะช่วงล่างก็มีหลายแบบแม็กก็มีหลายแบบนะคะแต่งออกมาแล้วเนี่ยก็ เอ่อเขาเรียกว่าขึ้นอยู่กับ budget ด้วยนะว่าพี่ตั้ง budget ไว้ประมาณเท่าไหร่นะคะจะได้แนะนำให้ให้มันตรงกับความต้องการของพี่ด้วยนะคะ ระวังร่วง <laughs> อ่านี่นะคะ อ่ะประมาณนี้นะคะสำหรับไลฟ์สดเนาะวันนี้นะคะเดี๋ยวเอ่อสิจะเปลี่ยนเวลาไลฟ์สดให้ใหม่นะคันนี้เลยนี่มาจาก มาเลเซียนะคะทะเบียนก็ไม่ใช่ไทยแล้วนะ มาแต่งนะที่เรานั่นเองนะ ก็ถ้าสิจะเปลี่ยนเวลาไลฟ์นะเดี๋ยวหา น่าจะประมาณทุ่มหนึ่ง นะคะประมาณเอ่อทุ่มหนึ่งนะคะน่าจะเป็นวันเว้นวันนะคะก็ฝากพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาชมไลฟ์สดนะคะฝากสนับสนุนนะคะเพจฟอร์ดสิริด้วยนะคะแล้วพี่ช่องแดงด้วยนะขอบคุณมากเลยนะคะที่เข้ามาชมไลฟ์สดนะอยู่ที่ไหนก็สามารถออกรถกับสิได้นะคะมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านแล้วก็ก็บริการส่งมอบรถให้ถึงที่ด้วยนะคะส่วนเรื่องการแต่งต่างๆเนี่ย เอ่อไม่ใช่มีแค่เอเวอเรสต์อย่างเดียวนะคะกระบะเราก็แต่งให้สุดทุกคันเหมือนกันนะคะแล้วก็มีโปรโมชั่นทุกรุ่นนะสนใจทักเข้ามาสอบถามได้หรือไม่มีความมั่นใจนะคะไม่มีความรู้ในส่วนของเรื่องรุ่นรถหรือเลือกรุ่นรถไม่ถูกนะคะสามารถทักเข้ามานะคะยินดีให้คำแนะนำรุ่นรถด้วยนะก่อนที่จะซื้อรถหนึ่งคันก็เลือกรุ่นรถที่มันตรงใจเรานะคะแล้วก็ชุดแต่งที่เราอยากได้และชอบมากที่สุดนะออกรถกับสินะคะได้รถสวยถูกใจแน่นอนนะคะ ยังไงพบกันวันรับรถนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ